หารนะคะ รวมทุกภาคเลยมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมากันเยอะๆนะคะ
อ่า
เป็นไงส่วนตัวได้ลองเดินหรือยังคะมีอาหารเยอะแยะมากมาย
ใช่ชิมแล้วค่ะ คือ ไม่ชอบมาที่เนี่ยอาหารเยอะ แล้วยิ่งพอมีแบบว่ามีบูธอะไรอย่างนี้มันยิ่งแบบเยอะเข้าไปอีกอะค่ะ ก็มาทานกันเยอะๆนะคะ
สะดวกมากเพราะเขารวบรวมทั้งหมด5ภาคไว้ที่นี่เนาะ
ใช่สะดวกมากเขารวบรวม5ภาคมาไว้ที่นี่เลย
เอ
เออ
ค่ะ
อ
เลิศ
ค่ะ
เลิศ
เชิญชวน
เชิญชวนอีกสักที
เชิญชวนเลยลูกตอนนี้ก็แบบทุกอย่างเปิดแล้วคลายล็อกดาวน์สามารถมาเที่ยวท่องเที่ยวได้
ได้ค่ะ
จ้ะเอามา
ได้ค่ะสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของประเทศเรานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนสนับสนุนนะคะ เที่ยวในไทยนะคะ แล้วก็บอกต่อให้ทุกคนไปเที่ยวกันเยอะๆค่ะ เที่ยวกันเยอะๆนะ
นี่อ่ะอันนี้ก็คือแลนอันนี้เป็นงานแรกไหมหลังจากกลับมาจากฝรั่งเศส
ใช่แล้วค่ะเป็นงานแรกเลยเป็นอีเวนต์แรก
เออ ทำอะไรบ้างที่ฝรั่งเศสอ่ะน้องใหม่เล่าหน่อยลูก
น้องไปมิลาน น้องไปอีเวนต์ของกุชชี่ค่ะ ที่ทุกคนเห็นกัน
อ่า
แล้วก็บินเข้าปารีสเพื่อที่จะไปเดินแบบของ L'Oreal ค่ะ แล้ว
อืม
อ่า
ในระหว่างนั้นก็มีดูโชว์ แล้วก็ attend แบบบางโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
10 กว่าวันเลยเนาะอยู่ที่นู่น
โอ้หนูไปนานมากเลยอะนานมากๆจริงๆ
เออ
ครั้งนี้เป็น fashion week ที่ยาวมากๆ เพราะไปสองประเทศเลยค่ะแต่เป็น
อืม
fashion week ที่ดาวีมีความสุขมากที่สุดเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
เออ
ทุกครั้งที่ไปครั้งนี้มันสนุกมากเพราะว่า หนึ่งคือคนไทยไปเยอะ
เออ
อ่า
เฮ้ยมัน
ได้พูดภาษาไทย
มีเพื่อนมีเพื่อน
เหมือนเป็นเพื่อนเลยอะแบบ
เออ
สมมติใหม่ดูโชว์เสร็จใช่ไหมใหม่กลับมาที่โรงแรมแล้วใหม่เหงาอย่างเงี้ย
อืม
คือเพื่อนใหม่แบบ
เหงาเพราะอะไรคะเหงาเพราะอะไรคะ
เพราะว่าใหม่แบบ
อยู่คนเดียว
พอผู้จัดการไม่อยู่ด้วย
<laughs>
อ๋อ ผู้จัดการไม่อยู่ด้วย ก็จะโทรหาแบบเพื่อนๆที่แบบ
เออ
อย่างเพื่อนที่แบบว่าเป็น influ ที่บินไปดู
อ่า
fashion week ด้วยเป็นคนไทยเงี้ยก็แบบเฮ้ยมาเจอที่โรงแรมมานั่งคุยกันหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่า ดีจังเลยเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
เออ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สนุกมากหมายว่าใหม่โตขึ้นด้วยล่ะค่ะ
เออ
ไม่หลายๆคนมี
มีลุคปังๆมาตลอดเลย
ทึ่งกับลุคสุดหล่อของ
ลุกเรา
แม่ชอบตรงไหน
เรา ชอบรู้สึกหล่อมันหล่อมาก
เออ ลุก daddy daddy
เรา
ยังไงสิ
เราชอบแนวนี้เหรอ
เราชอบแนวนี้อยู่แล้วสาวหวาน
เออ
ไม่ชอบ
ยังไง
ดาวิว่าดาวิก็หล่อเหมือนกันนะจริง
เออ
เออ สุด
ต้องมีอีกลุคเนี่ยผม
เออ
ๆเออ
สั้นมันต้องมาละ
ตอนแต่งออกมารู้สึกอยากจีบตัวเองไหม
เอางี้เตรียมไปหมดเตรียมไปกี่ลุค
อยากจีบตัวเองไหม
อยากจีบตัวเองไหม
ไม่ถึงขั้นอยากจีบตัวเองแต่รู้สึกว่าแบบ เราได้ทำให้ผู้หญิงใจสั่นเยอะอยู่
เฮ้ย
แซวว่าก็คือว่าเพื่อนๆอะไรต่างๆก็หวั่นไหวทักมาแซวเราเยอะเนาะ
ใช่ คือหนูคือผัวเลยอะ
เออ
แต่ใจอยากเป็นเมียมากเลยอะ
เป็นเออ เอ้ย
เออ
ตอนนี้คือตอนนั้นคือ
แต่หนูคือผัว
ไม่ตอนนั้นคือลุกเราก็คือกลายเป็นสามีแห่งชาติ
เออ
ใช่ I love it
เลย
เออ
เออ
ชอบมากค่ะ
อืม
เออแต่ inner เราก็คือ
พระ
inner เราคือ
เมีย
เออ พี่เต๋อเห็นเราว่าไงบ้าง
เออ
บอกหล่อมาก
เออ
หนูบอกว่าพี่หนูหล่อไหมอะอะไรอย่างเงี้ยหนูภูมิใจมากเลยอะ
เออ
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 พี่บอกหล่อหล่อ
นี่หล่อเขาอีกงี้
เออ
หล่อหล่อพี่อีก
เออจริงๆน้องใหม่เตรียมไปกี่ลุคลูกทั้งหมดที่ไปร่วมงาน
เอ่อ
อุ้ยเยอะไปนี่
เยอะนะแม่
ถ้าแค่กุชชี่อย่างเดียวน่าจะ9ลุคค่ะ
โอ้
เยอะมากเหมือนกันเนาะ
ก็คือขนช่างผมช่างหน้าของใครไปเลย
ครั้งนี้แบบมีทั้งช่างหน้าช่างผม แล้วก็สไตลิสต์ที่แบบว่าเป็นคนไทยทีมดาวินะคะไปกันหมดเลยแล้วก็ไปต่อปารีสด้วยกัน
อ่า เออ เออ
แค่มิลานอย่างเดียวก็9ลุคค่ะแล้วก็มาปารีสก็ ค่ะหลายชุดเหมือนกัน
หลายชุดเลย
เออ
มันมีโชว์ที่แบบอยู่ๆมาอยู่ที่นู่นปุ๊บใช่ป่ะคะแล้วเขาก็เหมือนอยากให้
อืม เพิ่มอืม
อยากให้ไปก็เลยแบบติดต่อมาอะไรเงี้ยมีด้วยอะค่ะ
เออ เออ ก็ต้องเพิ่มลุคหน้างานเลย
อย่างลุคสีขาวอะค่ะ
ลูกสีขา
อ่า
อ่าชุด
ว
อันเนี้ย
นี้เลย
อันนี้คือเป็นไฮไลท์สุดที่คนพูดถึง
มันเลิศ
ใหม่เพิ่งรู้ใหม่ต้องไปงาน2 วันก่อนนะ
อ๋อเหรอ
เออ
คือมันเป็นแบรนด์ที่ดาวิเป็นเหมือน customer อยู่แล้วแบบชอบอยู่แล้วอะค่ะ
อ่า เออ
แล้วก็มีการพูดคุยกับแบรนด์ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็พอเขารู้ว่าเราอยู่นั่นเขาก็อยากให้เราไป
อืมอืม
เออ
แล้วดาวิก็ขอไป fitting แล้วบอกว่าขอขยาย
นิดนึง
ให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกโอ้ทำให้ทำให้พอมาถึงเท่าเดิม
เออ เออ
งานเป็นดีไซน์
แล้ว
ขยายแต่ในรูปใช่
เออ
พอหนู
ไหมแต่ว่าของจริง
พอโชว์ 6 โมงเย็นแต่ชุดมา5 โมงเย็นใช่ป่ะคะ
โอ้
แล้วดาวีก็รีบโทรบอกพี่ก้าวซึ่งแม่อยู่ห้อง
อ่า
เอออยู่เนาะ
ปาร์ตี้อยู่ก็เลยยัง
อ่าอ่า
เออ
แบบว่า
อ่า
ได้พักผ่อน
ก็เลยบอกพี่ก้าวมาที่ห้องหนูหน่อยหนูอยากรู้ว่าแม่ approve ไหมเพราะว่ามัน
เออ
เออ
เห็น
เห็นเยอะเห็นเยอะอืม
เออมันเห็นมันโปโปนิดนึง
เต้าล่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ไม่กล้าออกจากห้อง
เออ เออ
พอพี่ก้าวเข้ามาแล้วก็ ทำอะไรไม่ได้ละไป
ตอนนั้นน่าจะยังไม่สั่งใช่ไหมพี่ก้าวอ่ะ
สร้างครับอยากเรา
อ๋ออ๋อโอเค
เออ
คือเหมือนแบบหนูก็เกรงใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบพยายามแบบพี่ก้าวเอายังไงดีอะไรเงี้ยพี่ก้าวก็บอกว่า
เออ
ไปเถอะลูกมันทำอะไรไม่ได้แล้วแต่คือข้างในอ่ะหนูเอาเทปกาวอะค่ะ
เออ ยึด
แปะ
อืม
แล้วก็พยายามจะอ้อมไปด้านหลัง
เออ
คือพยายามจะเอาหน้าอกอะ
แบะออก
อ๋อเออเออ
แบะออกไป
ใช่เพื่อไม่ให้แบบมันเห็นเยอะที่สุดอะไรเงี้ย
ไม่ให้พลาดด้วยในการเดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันกระจิ๋วๆมาก
เออแต่หลายๆคนอืม
แต่ว่าลุคนี้ก็เป็นลุคที่เป็น
เป็นดีไซน์ของเขาอยู่แล้ว
กระแสพูดถึงเยอะเหมือนกัน
มันเป็นแบรนด์นี้มันเป็นดีไซน์ของเขาอะซึ่ง
ทุกคนใส่อย่างนี้หมด
ทุกคนในโชว์ใส่อย่างนี้แล้วก็แต่ละคนที่ไปโชว์ดีในโชว์ดีมากอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
เป็นแบรนด์ที่ชอบมากเลย
แต่มันไวรัลมากเลยนะพอเราเดินลงรถมาด้วยลุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูรู้เพราะว่า หนูส่งคลิปปิงปองให้ดีไซเนอร์ดู
เออ
<laughs> ยังไงดีไซเนอร์ว่าไงบ้างกับคลิปนั้น
เออ
เขา
คลิปตัดชุดเอง
ดีไซเนอร์ตลกแบบขำกลับมาอะไรเงี้ยบอก this is my friends
เออ
เราบอก this is my friend แบบ love your dress very much คือแบบส่งไปเลยอะค่ะ
เออ
เขาก็บอกว่าเหมือนแบบหัวเราะแบบว่าดีๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
แต่ดีไซเนอร์ตอนนี้แบ็คของไอจีปิงปอง
รอบหน้า รอบหน้าควงกันมาไหมคะควงกันมาเดินแบบคู่กันหรืออะไรอย่างงี้ไปแล้วเออ
กับปิงปองอะเหรอคะ
เออ
ปิงปองเนี่ยสามารถทำชุดในราคาที่หนูโกรธมากไง
เออ
เออ
คือสมมติว่าเราซื้อชุดมาเป็นแสนแต่ปิงปองก็ทำแบบ
หลักสิบอ่ะ
แต่เขาใช้เวลาแบบ
อืมหลักสิบ
เออร้อยแล้วกันร้อยแล้ว
เขาโคบเร็วไงเขา
บางที
กัน
โคบเร็วไงเขาเน้น
มันเอาเสื้อเก่ามาตัดได้เลย
ใช่
เร็ว
เออ
บางทีหนูก็โกรธปิงปองเหมือนกัน
ว่าทำไมคิดได้ขนาดนี้เนาะ
ว่าคราวหลังหนูจะไม่ซื้อของจริงแล้ว
เออให้เป็นของตัด
ให้ปิงปองตัดได้ไหมแม่
เออ
ไม่ได้หนู
ไม่ได้เออ
เราต้องสนับสนุนนะ
อ่ะแต่ถาม
มัน
เออ
แต่พอเรื่องชุดสีขาวน้องใหม่ก็เห็น
ถูกอ่ะ
feedback ใช่ไหมวันนี้เหมือนแบบโชว์สัดส่วนเราอะไรเงี้ยอย่างก่อนอันนี้มันมีประเด็นอยู่แล้วเรื่องของแบบความผอมใดๆ
ใช่ ตอกย้ำเลย
เออ
ตอกย้ำความสำเร็จ
<laughs> เป็นยังไงได้อ่านคอมเมนต์
ไม่ ได้อ่านนะคะแต่ส่วนใหญ่จะอ่านอันดีๆอะค่ะใช่
แต่จริงๆน้องใหม่ก็ชี้แจงไปแล้วแหละว่ามัน
แต่หลายคนยังไม่รู้ว่า
ใช่
เพราะว่า
ทำไมถึงผอมลง
อ๋อโอเคโอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูดาวิกา
ต้องบอกหน่อย
Channel นะคะใหม่จะทำคลิปที่เหมือนใหม่อธิบายว่าทำไมใหม่ถึงซูบลงอะไรเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะยังไม่ได้เห็นก็เข้าไปดูได้ที่ดาวิกา
อืม
Channel ค่ะแต่ว่าถ้ายังไม่ได้ดูก็
ตอบตรงนี้เลย
คือตอบตรงนี้เลยว่า ซูบลงเพราะ character ที่เล่นเป็นซีรีส์ของ Netflix ค่ะ
ซึ่งจริงๆมัน character คือใหม่บอกว่าคุยกับพี่ก้าวว่าอยากจะให้มันผอมแบบแตกต่างจากที่เคยเล่นมา
ใช่ค่ะมันเป็น character ที่แบบ หนึ่งคืออยากให้มันเป็นอย่างนั้นด้วยสองคือมันเอฟเฟกต์โดยที่แบบเราแบบมันเอฟเฟกต์ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเราไปด้วย
อืม
อืมมันต้องเยอะกว่านี้อีกเท่าไหร่คะเยอะกว่านี้อีกไหม
จะ
มันปิดกล้องแล้วค่ะ
ปิดแล้ว
อ๋อโอเค
ได้ดูเมื่อไหร่ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้กำลังจะเอา
ได้ดูเมื่อไหร่
เออ
จะได้ดูต้นปีใช่ค่ะช่วงนี้
กลับมา
เออ
ตอนนี้กำลังจะเป็นช่วงที่แบบเพิ่มกลับมาเพิ่มน้ำหนักแล้วค่ะก็
อืม
เออ
ได้ดูเมื่อไหร่
ค่อยๆได้ดูต้นปีค่ะฝากด้วยนะคะตื่นเต้นมากเล่นคนเดียว
ต้นปี ตอนนี้ เออ น้องใหม่แล้วตอนนี้คือน้ำหนักมันกลับขึ้นมาหรือยังคะ
เก่าแล้วค่ะ
เออ
เพราะว่ามันเวลาใหม่ช่วงนี้ใหม่กินใหม่จะแบบรู้สึกอึดอัดอึดอัดนิดนึงแล้วอะค่ะมันเริ่มขยายกระเพาะละ
เออ อ่า
ช่วงที่ลดเยอะๆมีเอฟเฟกต์อะไรไหมน้องใหม่
จิตมากกว่าค่ะ
ติด
อืม
ข้างใน
คือตอนใหม่เล่นเรื่องนั้นนะ จิตใจใหม่แบบ ดาวมาก
ด้วยบทด้วยใช่ไหม
เออ
ด้วยบทด้วยบทด้วยบทค่ะ
อืม
พอปิดกล้องปุ๊บอะ หาจิตเวชแบบเยอะมากเลยค่ะ
มันต้องปรึกษาเพื่อในการแบบให้เรากลับมาเป็นสภาวะจิตใจปกติ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ากระแสโซเชียลที่เข้ามาบอกเราผอมเราผอมก็มีผลให้เราแบบยิ่ง down ลงไปเหมือนกัน
มันเป็นเอฟเฟกต์ ที่ว่าใหม่อ่ะก็มีเอฟเฟกต์น้อยมากค่ะแต่จริงๆแล้วมันคือ character ที่ใหม่ได้รับมันหนักอะค่ะ
อืม
หลังจากที่แบบ ปิดโปรเจกต์อะใหม่เข้าคลาสแบบ self love อะแบบให้รักตัวเองเลย
อืม อืมอย่างคุณหมอคุณ
เพราะมันหนักมากอะ
เออมันหนักเนอะ
ใช่ใช่ใช่แต่ช่วงนี้ดีขึ้นแล้วนะคะทุกคน
อย่างคุณหมอที่แบบว่าน้องใหม่ปรึกษาอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลานานไหมในการปรึกษาเพื่อเราแบบฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติ
ใหม่เข้าคลาสสามที่อะค่ะหมอสองคนคลาสหนึ่งคลาส
เออ
ใช้เวลานิดนึงค่ะแต่น่าจะดีขึ้น
เออฮะซึ่งตอนนี้ก็คือเรียกว่า happy แล้วทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วเนาะสาเหตุที่เราต้องลดน้ำหนัก
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็หมายความว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็มองว่าเป็นแบบเหมือนการทุ่มเทใน character นี้อะค่ะแล้วก็ คือแต่เอาจริงๆแล้วว่าใหม่อยากจะให้ทุกคนแบบ ไม่ต้องโฟกัสเรื่องของ shape หรือไซส์อะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่
อืม
เหมือนเรารณรงค์กันเรื่อง real size beauty เรื่องความสวยที่มันไม่จำกัดรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ สิทธิในรูปร่างด้วย
ใช่แล้วก็ การบูลลี่มันไม่ควรเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ฝากเรื่องนี้ไว้แล้วกันค่ะแต่สำหรับดาวิเข้าใจเพราะว่าเราเป็นนักแสดงเงี้ยเราโตมาเรา
อืม
train มาเพื่อให้รับกับสิ่งนี้แต่สำหรับบางคนที่ เขาอาจจะจิตใจไม่เข้มแข็งมันอาจจะเอฟเฟกต์เขาได้
เอออย่างงานนี้ที่ไปก็ได้ประกบกับ ตาระดับโลกหลายคนเนาะได้เจอใครบ้างลองไล่ชื่อให้ฟังได้ไหมฮะ
เอาแต่ที่มิลานก่อนนะ
เออ
น้ำพราว
เออคนแรกเลยนั่งเครื่องไปพร้อม
น้ำเปล่า
ฉันไม่ได้ประกบกับเธอนะฉันไม่อยู่
กัน
เออ
ห้อง
เออ
ไม่อยู่กับหนูเลยอ่ะ
เจอใครบ้างลูก
เจสสิก้า
เออ
เออ
ใครอีก
อเล็กซานโดรมิเคเล่ค่ะเป็นดีไซเนอร์ของกุชชี่ซึ่งแบบไม่ภูมิใจมาก
เออ
เพราะว่า
ร้านครับ
ได้คุยด้วยแล้วก็ได้เจอโดจาแคท
มองหน้าแล้วต้องอ่านเปิดชื่อแล้ว
เออ
โหได้เจอหลายท่านมากๆเลยค่ะ ได้เจอไอย
เอูอ
เออ
โอลิเวียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็
เออ
โจดี้สมิธ
โจดี้อ่ะโจดี้สมิธคือทุกคนก็กลายเป็นแบบพอเจอกันบ่อยมันดีมากเลยค่ะ
เออ เออ
พอได้เจอ
ไม่ได้
ครั้งแรกมันยังจะแบบเกรงๆอยู่พอเจอครั้งสองครั้งที่สามเนี่ย
เออ
ไม่ได้พลังงาน
มันก็ เหมือน
เออ
มันมีอะไรพูดคุยกันเยอะขึ้น
เออ
ซาร่า
ไออีกหนึ่งเรื่องที่น่าประทับใจคือเราได้เดินแบบด้วย
ใช่
ของ L'Oreal เป็นไงบ้างอันนี้
ก็เป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ที่เดินแบบของ L'Oreal อะค่ะก็ทุกครั้งก็ตื่นเต้นเป็นเกียรติมาก
อืม อืม
ๆ ค่ะ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของ L'Oreal เขาก็ดีมาก เขาแบบ stand for women ดีมากค่ะ
เออซึ่งก็อันนี้เรียกว่ามีต้องเตรียมตัวนานไม่รู้ในการหรือว่าคอนเซ็ปต์เขามีการไปบีฟที่นู่นหรือยังไง
fitting 1วันก่อนเดินเลยค่ะ
โอ
เออรอด้
แต่ละมืออาชีพอีกแล้วเนาะ
คือ <laughs> จะรู้ว่าได้ใส่ชุดอะไรก็คือ 1 วันก่อนเดิน เพราะเขาจะมีเป็นเหมือนสตูดิโอที่ เซเลบทุกคนจะต้องไป fitting ชุดวันนั้น แล้วก็ต้องเลือกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ดาวีก็แบบด้วยความที่เป็นคนกลัวว่าแบบว่าจะได้ชุดอะไรก็จองเช้าสุดเลยค่ะ
อ่า
10 โมงเช้าไปแบบ ไปดูว่ามีชุดอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
ก็ได้เป็นรูปชุดที่เห็นกัน
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ได้เป็นชุดสีแดง แล้วก็เป็นแสกกลางปล่อยผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่ใหม่บอกว่าแบบรู้สึกว่าปีนี้มันเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
กลับมาปุ๊บก็คือ happy เลยเนาะลุงเต๋อเขาเลยพาไปฉลอง5 ปีเนาะ
เออ
ทำอะไรนะ
ลุงเต๋ออะลุงเต๋ออะ
ฉลอง 5ปี
ผ่านก่อนไปค่ะ
เอาถ่ายแล้ว
เอาเหรอไปคลิปลงไปคลิปลงลงย้อนหลังเหรอ
โธ่ เอ้ย
อ๋ออย่าง
เออ
เออนึกว่าเรากลับบินกลับมาจากฝรั่งเศสแล้วเขาพาไป shot feel กินก๋วยเตี๋ยว
ไม่มี shot feel ไม่มีกินก๋วยเตี๋ยวใช่อันนั้น
ไม่ shot feel เนาะ
shot feel ก่อนไป
อ๋อ feel ก่อนไป
shot feel ก่อนไป
เออ
พาไปเดทค่ะ
เออ
เลอปอปาที
เออ
เออ
ใส่สูทมาหลอกหนูทำไมก่อน
เออ
คือแบบบอกว่าจะพาไปเดทใช่ปะคะแล้วก็
อืม
หนูไปเปลี่ยนชุดนะ พี่เอาสูทเตรียมมา
นี่
เออ
ดาวีก็เลยอุ๊ยเอาสูทเตรียมมางั้นฉันก็ต้องใส่แบบชุดดีๆแล้วล่ะ
เออ
อ่า
อ่า
กินก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า
เออถือเป็นการแบบฉลองที่แบบเซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์มากแต่ชอบมากค่ะ เพราะว่ามันเป็น คือในคลิปนั้นมันคือสิ่งที่พี่เต๋อรักหมดเลยอะอย่างเช่นแบบ
อืม
สัตว์
อืม
ไปสวนสัตว์แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวชีวิตเขาชอบ
หนูด้วยหรือเปล่าคะ
รวมทั้งดาวิกา
เออ
หนูด้วยหรือเปล่า
ด้วย
นักข่าวคนนี้ทำงานหนักมากเลยนะคะ
สวยนะไม่พูดแต่ประเด็นออกเออเออ
นักข่าวคนเนี้ย
15 นาทีละ
15
เออ
15 นาทีละ
เออ
อันนี้คือเขาเรียกว่าก็เป็นแบบความเรียบง่ายแต่ว่ามีความสุข
นี่มีอีเวนต์อีกทีวันที่ 20ไม่เหลืออะไรถามแล้วนะ
มีเดี๋ยวนี้สิอัปเดตเพิ่มเติม
มีเออมี เออ
น่าถามเก่งอ่ะ
เออแล้วยังไงต่อฮะพอเสร็จแล้วปุ๊บลุงเขาพาไปกงไปกินแล้วเขาไม่มีของขวัญมีอะไรให้เราไหมฮะ
วันนั้นเหรอคะ
ใช่
ไม่มีอะไรอย่างมีแต่แกล้งหนูอ่ะ
หรอ แล้วมีขอบคุณอะไรลุงเขาไหมคะที่พาไป
เดี๋ยวรอพฤศจิเนี่ยฮะวันครบรอบ
อ่า
โอ้ย
จำแล้วนะ
นี่
อันนี้คือเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรลอง
ต้องการอะไรคะของไม่เอา
แกล้งพูดเลย
มันนีมันนีมันนีเหรอ
วันครบรอบแล้วอะ
เออ
เออ
เขาเล่ากี่ปีอ่ะ
ครบรอบ เข้าปีที่6ค่ะ
อุ้ย
เออ
หรือคนจะลุ้นแล้วว่าจะมีการคุกเข่าหรือไม่
ไม่เป็นไร
เออ
เออ
เดี๋ยวก่อนเรื่องเข่าเอาไว้ก่อน เพราะว่า
บ้านยังไม่เสร็จบ้านยังไม่เสร็จ
<laughs> เรื่องเข่าพี่เต๋อเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งคุก
เอออย่าเพิ่ง
เออ
เข่า
คุกนะเออ
เออ
เป็นแบบน่ารักน่ารักของขวัญวันครบรอบไปก่อน
เออ อ๋อ
เอออยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะให้พี่ๆนักข่าวไปทวง
อ่
เออ
อ่า แล้วอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
า
เออ
อุ้ยแหวนว่างนะแหวนว่างแหวนว่างเออเออ
ไม่มีอะไร
เออ
อุ้ยนิ้วว่าง นิ้วว่างไหนลองโชว์ลองโชว์
ยังไงนะ มือมันโล่งๆเนาะมือโล่งๆ
เลยอ่ะ
เธอไม่พูดแต่เธอแสดงออก
ดี
แต่ที่น้องมี10มันต้องใหญ่กว่า10 นะ
เออ
อ้าว
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแหวนก็ต้องคุกนะ
เออใช่งานเข่าต้องมานะถ้าต้องเป็นแหวน
อย่าเพิ่งเข่าได้ไหมอ่ะ
กลัว
ยังไม่
ให้เฉยๆก่อนเหรอให้
ลุงไม่ไหวเนาะ
อย่าเพิ่งเข่าอย่าเพิ่งเข่า
สงสารลุงเนาะ
เออ
เออ
สงสารสงสารอย่าเพิ่ง
อ่ะเรื่องสุดท้ายค่ะ
จะมีเอาขออนุญาตนิดนึงจะมีเอาคืนกับพี่เต๋อไหม
ซิงเกิลซิงเกิลเพลง
เอาคืนเหรอคะ
ใช่ฮะ
คอมเมนต์มาในดาวิกา Channel ค่ะ
เอ
อ่
เยอะ
อ
า
ๆถ้ายอดวิวดีเดี๋ยวทำเอาคืน
เอออ่ะถามเรื่องเพลงค่ะน้องใหม่
ย่า
จะเป็นเดบิวต์เป็นนักร้องละ
ใช่ค่ะ
เออ
ฝากด้วยนะคะซิงเกิลแรกของดาวีนะคะชอบปะเนี่ยค่ะก็ จะสตรีมมิ่งนะคะวันที่14นี้แล้วค่ะแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วก็
อืม
MV ดูได้ที่ดาวิกา Channel ค่ะขอฝากด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้คือทำเอง100%
ใช่ค่ะ produce เองทำเอง
ร้องเอง
ร้องเอง
น้องเองดีคะ
ฟังเอง
MV นี้แต่ว่า MV มีคนมากำกับให้นะคะ
ใครกำกับคะใครกำกับผู้กำกับชื่ออะไร
เออ เออ
คุณชันทวิทย์กำกับ
ว้ายเขิน
อะไร
ใครเหยียบเท้าเหรอ
มันเขิน
เออเป็นไรอ่ะ
ใครเหยียบเท้าเหรอ
ลงทุนเยอะไหมเหรอคะ
ส่งอารมณ์ไง
เรียกว่า โปรเจกต์เนี้ยเหรอคะ
ใครเหยียบเท้าคุณหอด
งงมาก
ช่วยกันแบบว่า เป็นพี่เป็นน้องแล้วก็มีพี่เต๋อมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีค่าตัวใช่ปะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็น้องสาวที่รักของใหม่อย่างเงี้ยมาเล่นให้
อ่า
ก็ไม่เอาค่าตัวอีก
เออฟรีหมดเลยเหรอ
อย่าเพิ่งบอกสิ
อ๋อยังเหรอ
อย่าพูดสิ
เอายังไม่เปิดตัวนี่
ยังไม่เปิด
เออ
หลายคนทายกันใหญ่เลยนะ
เนี่ยเห็นไหมคนก็ทายกันแล้วว่า
เรียกว่า เรียกว่า MV นี้นี่คือแบบค่อนข้างที่จะแบบว่ามีกับ
ให้เขาทายก่อน
แต่มีค่า production นะคะ
อ่า
มีแล้วก็มีพี่แอมมาทำเพลงให้ค่ะ
อ่า
พี่แอมขอบคุณพี่แอมมากน่ารักมากส่งใหม่ไปเรียนร้องเพลงด้วย แล้วก็ทำเพลงให้ใช่ค่ะ
อืม
MV ก็ Story Produce ก็ดาวีเองอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่ได้มีใครมาร้องไกด์ให้เราก่อน
พี่แอมเนี่ยแหละค่ะร้องไกด์ให้หนูว่าคือพี่แอมแต่งให้ค่ะเพลงนี้ใช่แต่ว่าเราก็แบบ เหมือนแบบโยนไปว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ย
อืม
ทำไม
เตรียมรับไปยังว่าพี่แอมเนี่ยเป็นขึ้นชื่อเรื่องการแต่งเพลงแล้วเพลงนั้นต้องดัง
อยากขอเกาะพี่แอมไปด้วยกับเพลงแรกดาวีค่ะ คือที่จริงแล้วแบบถ้า MV ได้แค่ล้านวิวใหม่ก็ดีใจแล้วอะ
เออ
ปั่นให้ด้วยนะทุกคน ปั่นให้ด้วยนะ ปั่นให้ด้วยนะปั่นให้ด้วยนะ
inspire น้องใหม่ inspire หน่อยเพลงนี้ inspire มันมาจากอะไรคะเรื่องราว
ชอบปะเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นเหมือน
ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรคะชื่อภาษาอังกฤษ
Can I call you mine ค่ะ
เออ
มันเหมือนประมาณว่าเป็นความรักที่ ในทุกรูปแบบอะค่ะ อย่างเช่นเพื่อนมีให้กันอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรที่แบบเราจะรู้สึกว่าที่ทำให้กันน่ะ อันนี้คือชอบเราหรือเปล่าอะ
เอ้ย
หรือว่าถ้าชอบก็รีบบอกมาเลยไม่ต้องเสียเวลาจีบเพราะว่าแบบ
เราก็ชอบ
เราก็ชอบเธอเหมือนกัน
นี่
ชอบปะเนี่ย
แต่ว่า
ชอบปะเนี่
ก็เลย
ชีวิตจริงจะเป็นคนที่สูงอายุกว่าเราเนาะใช่ไหมจะไม่ใช่เพื่อน
ย
นะ
ได้เงินมาป่ะคะเนี่ย
ได้เงินจากสถานีเข้ามา
เออฮะ
ได้เงินจาก
เสือจ้างมาป่ะคะเนี่ย
เออนะคะอ่ะฝากเพลงเลยย้ำอีกทีหนึ่งวันไหนฮะ
ค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ 14 นี้นะคะ สตรีมมิ่งค่ะ ชอบปะนี่แล้วก็ MV นะคะที่ดาวิกา Channel ฝากด้วยนะคะทุกคน
นี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
insert ค่ะ